สวัสดีคุณครูทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำการกรอก รายงานการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ผ่าน Google Form ครับผม ให้คุณครูสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนหน้าจอ เมื่อคุณครูนะครับสแกนเสร็จนะครับ ก็จะขึ้นที่ ลิงก์นะครับ นี่นะครับ ลิงก์ของการรายงานการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะครับ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยนะครับให้พิมพ์ชื่อครูผู้สอน ครับผม แล้วก็ตามด้วยสัปดาห์ที่สอนนะครับ ระดับชั้น ปวสนะครับของผม จำนวนนักเรียนนะครับ ที่ได้เตรียมมาไว้ก็คือ ยี่สิบสาม คนของแผนกอิเล็กทรอนิกส์ ยี่สิบสาม คน ซึ่งขาดประมาณ สิบสี่ คนนะครับ ที่ได้ดูจากการเช็ครายชื่อ จำนวนนักเรียนที่ไม่เข้าเรียนมี เก้า คนนะครับปัญหาที่พบคือนักเรียนเข้าเรียนไม่ตรงเวลา ไม่ตรงเวลา แนวทางแก้ไขนะครับ มีต้องมีการนัดหมายล่วงหน้า รูปภาพการจัดการเรียนการสอนเป็นภาพที่คุณครูบันทึกเซฟหน้าจอไว้นะครับ ตอนที่คุณครูนะครับวิดีโอคอลหรือว่าอาจจะใช้โปรแกรมอื่นๆนะครับ หรืออาจจะเป็นวิดีโอก็ได้นะครับ แล้วกดเพิ่มไฟล์นะครับ เลือก ไฟล์จากอุปกรณ์ แล้วก็ แต่ว่าแนะนำให้เป็นรูปภาพนะครับ เพราะว่าความจุของ Google Drive มีอาจจะมีจำนวนจำกัดนะครับ กดแนบรูปภาพนะครับ พอกดเสร็จนะครับ กดอัปโหลดอีกทีหนึ่งนะครับ รอหนึ่งรอสักครู่หนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวทำให้ดูอีกหนึ่งรอบครับ เดี๋ยวเผื่อคุณครูท่านไหน มองไม่ทัน กดเลือกอันนี้นะครับเอาใหม่ กดเพิ่มไฟล์ กดเลือกไฟล์จากอุปกรณ์ แล้วก็เราก็ไปเลือกรูปภาพ ก็กด Open กด Upload รอสักครู่หนึ่ง พอเสร็จแล้วให้คุณครูนะครับ ตรวจสอบให้เรียบร้อยก่อนที่จะส่ง แล้วก็กดส่งครับผม ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ก็วันนี้ผมก็มี แนวทางและการรายงานการจัดการเรียนการสอนออนไลน์เพียงเท่านี้นะครับ ที่จะมาแนะนำให้คุณครูได้ทราบ เพื่อนะครับเป็นการพัฒนานักเรียนนะครับ พัฒนาการจัดการเรียนการสอน โดยจะเป็นการรายงานมาที่ฝ่ายวิชาการนะครับ ก็ผมก็ขอขอบคุณคุณครูทุกคนนะครับ แล้วก็ไว้พบกันครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ